วันนี้ครับครูกายจะมาสอนนับเลข 1 ถึง 1 อะไรดี 100,000 เป็นภาษาจีนแบบง่ายๆนะครับ นี่รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า อีแปลว่า 1 èr แปลว่า 2 sān แปลว่า 3 sì แปลว่า 4 wǔ แปลว่า 5 liù แปลว่า 6 อย่างนี้ใช่ไหม qī ก็คือ 7 bā 8 jiǔ 9 shí 10 ทีนี้ครับผมถ้า 11 จะพูดว่ายังไง ให้นักเรียนคิดเหมือนเป็นภาษาไทยเลย 11 ก็ 10 คือ十ใช่ไหมเอ็ดมันก็เปรียบเสมือน 1 ก็เป็น十一 12 ล่ะ 12 ก็ 10 ก็คือ十 2 ก็คือ二十二ทีนี้ 15 ครับ 15 十五 39 sān 3คือ sān เนาะ10 ก็คือ十 9 คือ jiǔ 三十九 39 ทีนี้ 42 ล่ะ 42 4 คือ四 10 คือ十 2 ก็คือ二四十二คือ 42 นะครับ ทีนี้เราไปเลขใกล้ 100 บ้าง 99 จะพูดว่ายังไง 9 ก็จิ๋ว10 ก็คือ十 9 ก็คือจิ๋วจิ๋ว十九 99 นั่นเองครับ และถ้า 100 ล่ะ 100นั่นจะต้องจำนะ 1 ก็คือ e ฮะ100คือจะพูดว่าป่ายจะเป็นอี้ป่าย อันนี้คือ 100 และถ้า 1,000 นักเรียนก็ต้องจำเหมือนกันก็คืออี้เชียนเชียนคือพันอี้เชียนแปลว่า 1,000 แล้วถ้าเป็น 10,000 ล่ะ เราจะพูดว่าอีว่านได้ไหมอีว่านจำนะครับตัวนี้อีว่านแปลว่า 10,000 100,000 มันจะไม่มีหน่วยแบบว่าแปลกๆนะ มันจะใช้เป็น十万十คือ 10 ใช่ไหมว่านก็คือหลักหมื่นเนาะ十万ก็หมายความว่า 100,000 นะครับ พอได้ไหมเอ่ย ทีนี้โอกาสแถมให้ละกัน ถ้าเป็น 1 ล้านล่ะ เมื่อกี้เป็นหน่วยอะไรนะ หน่วยอีว่านก็คือ 10,000十万 100,000 ร้อยคืออี้ป่ายว่าน 1 ล้านนั่นเองนะครับ หวังว่านักเรียนจะพอเข้าใจนะ